Underneath the moon, underneath the stars, here's a little heart for you. Up above the world, up above it all, here's a hand to hold.
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Favorite นะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ของแก้วนะคะ ว่ามีสิ่งอะไรที่ใช้แล้วชอบ ชอบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อาจจะมีไม่ชอบอะไรบ้างนะคะ เดือนนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแก้วไม่ชอบอะไรนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะค่ะ ก็มาที่สกินแคร์นะคะ แก้วก็จะมีอย่างเดียวนะคะสำหรับ Favorite เดือนนี้ เพราะว่าอย่างอื่นก็ใช้แบบเดิมๆนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ที่จริงไม่ได้เพิ่งซื้อมาหรืออะไรหรอกนะคะ อันนี้จะเป็นครีมแต้มสิวนะคะ ของยี่ห้อสโลลักก็คือใช้มาตั้งแต่เด็กแล้ว ใช้มาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว ก็คือใช้มาตลอด ถ้าเป็นสิวก็จะทานะคะ ก็คือไม่ได้แต้มที่สิว แก้จะแต้มทั้งหน้าเลยนะคะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็นสิวบ่อย เพราะนี้ แล้วก็อันนี้ไม่ใช่ไฝนะคะ เป็นสิวค่ะ <laughs> ก็คือทา ทาไป ก็อันนี้คือไม่ได้ใช้ยาแต้มสิวอันอื่นใช้แต่อันนี้นะคะ ค่ะ มาที่เครื่องสำอางนะคะ อย่างแรกที่จะพูดถึงก็จะเป็นแปรงนะคะ ขนแบบนี้ของ Beauty Buffet ค่ะ เป็นที่ชื่นชอบแล้วก็ใช้มานานแล้วค่ะ อาจจะเห็นใน Favorite คลิปแรกๆอะไรอย่างนี้ก็ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ก็ยังใช้อยู่ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงปัดแป้งแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าขนมันนิ่มใช้ดีสำหรับแก้ว จะเป็นแปรงแบบนี้ ก็ซักบ้างไม่ซักบ้างแล้วแต่นะคะ อย่างที่สองนะคะสำหรับเครื่องสำอางก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เพิ่งได้มาใหม่เดือนนี้ แล้วก็ทำอยู่ใน how to how to หนึ่งนะคะ how to อะไร อันนี้จะเป็นแบบไว้เขียนหัวตาใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือมันจะเวลาเหลาแล้วมันจะหัก หักง่าย ก็นั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังเป็นที่ชื่นชอบ เพราะว่าแก้วชอบมาเขียนตรงนี้ แล้วมันจะแบบสว่างค่ะ อันนี้คือชอบ แต่อีกด้านหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ใช้เลย ไม่รู้ว่ามันทำอะไรนะคะ มันเป็นสีออกเนื้อเนื้อน่ะ แก้ว แก้วไม่รู้ว่าจะเอามาขีดอะไรนะคะ แต่ว่าฝั่งนี้ค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของแก้วนะคะ ก็อย่างที่สามจะเป็นปัดแปรงปัดขนคิ้วนะคะ ของ Beauty Buffet ค่ะ ก็มันจะมีสองด้านนะคะ อันนี้คือที่แก้วใช้บ่อย แล้วก็ชอบก็คือไว้ปัดขนคิ้วนะคะ ของแก้วอย่างนี้ แต่ว่าฝั่งนี้มันเป็น อายอะไรนะ อายไลเนอร์เนาะ อืม ก็ใช้เหมือนกัน ใช้บ้างไม่ใช้บ้าง แต่ว่ามันยังไม่ดีตรงที่มันแบบเป็นคราบนะ อันเนี้ย คือฝั่งเนี้ยไม่ดี แต่ที่ชอบคือชอบแปรงมัน เพราะว่ามันปัดง่ายแล้วก็พกพาสะดวก แล้วก็อย่างที่สี่มาคิ้วก็คง เห็นกันในในหลายๆ how to เนาะ สำหรับพาเลทเขียนคิ้วของแก้วก็จะเป็นของ Mistine อันนี้จะเป็น เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งของมัน มันจะมีสองอัน แก้วมีสองอันแหละ แต่ว่าใช้ก็คือใช้อันนี้มากสุด เพราะมันจะเข้ากับผมแล้วก็เข้ากับไม่ไม่ดำจนเกินไปเนาะ แต่อืม ก็อันนี้เป็นพาเลทเขียนคิ้วที่ชื่นชอบ ก็มาอย่างที่มาที่ตากันมั่ง ตานะว่ามีอะไร ก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่าไม่ได้ซื้ออะไรเยอะ แต่ว่า อันนี้ก็คงจะเห็นในหลายๆคลิปเหมือนกัน เพราะว่า อันนี้ เป็น อายแชโดว์เนื้อครีมของ เซเว่นทีน เพิ่งซื้อมาก็คือราคามัน ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ร้อยห้าสิบ ก็คือได้สองอัน ก็ตกว่าอันละเจ็ดสิบห้าบาท ก็เป็นที่ชื่นชอบก็ดู มีที่ซื้อมาเป็นสีทอง กับสีม่วง ก็ใช้ไปประมาณนี้แล้ว อย่างที่เห็นก็คือใช้บ่อยจริงๆ ใช้ทุกวัน ใช้ทุกวันไหมก็เออทุกวันก็ทามันง่ายดีแล้วก็กรีดตาก็จบแล้ว แล้วก็ตัวนี้ด้วย ส่วนมากจะเป็นของ เซเว่นทีน เพราะมันถูก แล้วก็ ดี อันนี้จะเป็น คล้ายๆ อายแชโดว์สีขาว แต่แก้วเอาไว้เป็นไฮไลท์เหมือนกันตัวนี้ ไฮไลท์โหนกคิ้ว ไฮไลท์จมูกเนี่ย ก็ ใช้อันนี้บ้างเป็นบางที แต่ว่าส่วนมากจะใช้ไฮไลท์ ก็ palette นี้ อันนี้ palette นี้ต้องบอกก่อนเลยว่า อันนี้เป็นเดือนนี้ใช้บ่อย แต่ที่จริงแล้วซื้อมานานมากแล้ว คือตั้งแต่หัดแต่งหน้าใหม่ๆเลย แม่บอกว่า ก็ซื้อแค่อันนี้แหละไปอันเดียวก็พอไม่ต้องอะไรมากมาย แค่ palette เดียวก็ไม่ต้องซื้ออะไรเงี้ย ตอนแรกๆหัดแต่งก็ซื้ออันนี้มา แล้วดูดิ แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ที่จริงอ่ะชอบสีที่มันหมดแล้วอ่ะ เห็นปะ สีเนี้ยชอบมาก แต่ว่าตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็คือสองสีบน อันนี้ จะใช้บ่อย เพราะว่ามันเป็นสีที่แต่งได้ทุกวัน สามารถแบบ ทานิดหน่อยก็สามารถแต่งได้แล้ว อันนี้เป็นรุ่นเก่ามากๆแล้ว อันนี้ ซื้อมาเท่าไหร่แล้วจำไม่ได้เหมือนกันนะ ก็สำหรับตาอายแชโดว์ก็มีเท่านี้นะ ที่เป็นที่ชื่นชอบ มาที่แก้ม แก้มก็จะเป็นอันเดิมที่เคยเห็นกัน เพราะว่าไม่ได้เปลี่ยน สิบเจ็ด เหมือนกัน ที่เห็นของ เซเว่นทีน เยอะ เพราะว่าแก้วชอบไปซื้อตอนที่มันซื้อหนึ่งแถมหนึ่งมันถูก อันนี้จะเป็นสีชมพู สีชมพูแบบ มีไล่สี มี มี shimmer ตรงกลาง แล้วก็เป็นสีอ่อน แล้วก็เป็นสีเข้ม แล้วก็พอวนๆ แล้วก็มาทาแก้มเงี้ย มันจะได้แบบสีธรรมชาติ อืม แก้วชอบอันนี้ ซื้อมาตอนที่หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันอันนี้ เมื่อปีที่แล้วนู้นนะคะ แล้วก็มาอันนี้จะเป็น ไฮไลท์ ของมิทีนที่มันเป็นแบบนี้ เนี่ยไว้ไฮไลท์อย่างนี้ ใช่ไหม แล้วก็แก้มปาก แล้วก็คางอะไรอย่างนี้ ไฮไลท์ไป อันนี้ก็ชื่นชอบเหมือนกัน แล้วก็ใช้บ่อยใช้มาตลอด แล้วก็เยอะมากไม่หมดสักที แล้วก็ให้มันดูดูดูว่ามันมี shimmer มันมี shimmer เล็กๆด้วย เวลาออกแดดเงี้ยมันจะเป็นประกายวิ่งวิ่งอย่างนี้ ถูกด้วยนะอันนี้ แล้วก็มาที่ลิปกันนะคะ ก็จะพูดเร็วนิดนึง เพราะว่าของมันจะเหมือนเหมือนเดิม ก็มาที่ลิป ลิปจะเป็นสองตัวนี้ที่ใช้บ่อยนะคะ จะเป็นเลฟลอนสี่หนึ่งห้า เลฟลอนสี่หนึ่งห้า สีก็จะเป็นสีชมพู เดี๋ยวนี้จะซื้อลิปสีชมพูบ่อยมาก อันนี้จะเป็นสีชมพู สีชมพูแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ็น วาย เอ็กซ์ สี Draw Draw ก็จะเป็นออกแดงหน่อย เอาไว้ทาข้างใน ข้างในอย่างเงี้ย ให้เราแบบ เนาะ อ้ามปากอ้าม หน้าไม่ให้แต่ปากอยากเหมือน นี่ สีมันจะแดงมาก ก็ไว้ทา หรือไม่ก็ทาทั้งปาก อยากแจ่มก็ทาทั้งปากเนาะ ก็หมดไปสำหรับ เอ่อ เครื่องสำอางของแก้วนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลย มาที่ผมกันบ้างนะคะ ผมก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะ แต่ว่าเพราะว่าเป็นคนขี้เกียจสระผม นั่นเองนะคะ ก็ผมก็ หลายๆวันสระทีเนาะ ก็ แต่ที่ใช้ดีจริงๆ ก็คืออันนี้จะใช้บ่อย เป็น Silky Hair Silky Hair อืม เป็นวิตามิน อี ช่วยบำรุงเส้นผม อันนี้มันจะเป็นน้ำมัน ก็คือเวลาหลังสระผมเนี้ย แก้วก็จะบีบมาใส่ อันนี้ก็คือแม่ให้มา แต่ว่าหาซื้อได้ทั่วๆไปเนาะ อ๋อ มองไม่เห็นเนี่ย เห็นปะ มันจะเป็นน้ำมัน อย่างเงี้ย ก็ มันไม่เหนียวนะ มันใส่แล้วมันไม่เหนียวก็ใส่ไป แล้วก็ใส่ปลายผม นั่นแหละ ก็จะทำให้ผมแบบดูดีขึ้นมาแบบจากที่พันๆก็จะนิ่มขึ้นมานิดนึง แล้วก็จะแลแบบ เอ้ย เออ มันไม่แบบ เอ้ย โอ๊ะ โอ๊ะ อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตัวที่สองตัวนี้จะเป็นไว้สำหรับ อันนี้เป็น Caring Hair Spray นะ อันนี้เป็นแบบสเปรย์นิ่มไม่แข็ง ก็คือไว้สำหรับเวลาเราม้วนผมเสร็จอย่างเงี้ย เราก็ฉีดให้มันอยู่ทรง มันจะไม่ได้แบบใช้เหมือนสเปรย์แข็ง มันจะแบบไม่ได้แข็งแบบไม่เป็นธรรมชาติ อันนี้จะให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่แข็งมาก แต่อาจจะไม่ได้อยู่นะแบบอยู่ทนเหมือนสเปรย์แข็งที่แบบอัดแล้วให้มันเป็นล็อกผมเอาไว้นะ แต่อันนี้ก็ใช้บ่อยเพราะว่าเพิ่งได้จากแม่มานะ ไปจิกจากแม่มา อันนี้ก็สำหรับผมมีแค่สองตัวนี้ค่ะ ค่ะ ก็มาที่เล็บกันบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้ล้างเพิ่งล้างเล็บ เพราะว่าเดี๋ยวจะทาใหม่ไปทะเลจะทาให้สีสันสดใสนะคะ พูดทำไม ก็มาดูกันที่เล็บนะคะ แก้วก็จะมีที่ชื่นชอบคือสามสีนี้นั่นเองนะคะ ก็คือเคยทำเล็บไว้เป็นแบบว่าหลายๆสีในเล็บในสิบเล็บของเราเนาะ ก็รวมรวมปนกัน อันนี้จะเป็นสีชมพู สีฟ้า สีเขียว ก็จะเป็นเน้นสีสันสดใสเนาะ เพราะว่าใกล้ซัมเมอร์แล้วด้วย ก็เลยชอบ สามสีนี้ไม่มียี่ห้ออีกเหมือนกันนะ ไม่มียี่ห้อเป็นแบบดอกทานตะวันเงี้ย ทาแล้วเล็บก็โอเค ไม่ได้แบบให้เล็บเหลืองมากอะไรมาก ก็คือล้างออกมาแล้วเล็บก็ไม่ได้เหลืองเวอร์ แต่ว่าถ้าทาเล็บบ่อยๆเล็บจะเหลืองเนาะ ก็ต้องปล่อยเล็บไว้บ้าง แบบไม่ทาบ้างอะไรเงี้ย ก็สำหรับเล็บก็มีแค่สามสีนี้เท่านั้นค่ะ ก็มาที่เครื่องประดับตา นั่นก็คือขนตานั่นเอง คือจะบอกก่อนว่าแก้วยังไม่เคยติดขนตามาก่อนนั่นเอง ก็ไปซื้ออันนี้คืออันแรกเลยในชีวิตที่ซื้อเองนะ อันนี้ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท เป็นยี่ห้อ แอนนาเซีย อันนี้คือซื้อที่ตะวันนา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มันมี ยี่สิบ คู่นะ อันนี้คือใช้ไปแล้วประมาณ ใช้ไปแล้วประมาณ แปด คู่ เหลืออีกประมาณเท่านี้ ก็คืออันนี้เป็นขนตาที่เป็นแบบเส้นแบบมันไม่ได้เป็นแผง มันจะเป็นเว้นช่องบ้างอะไรเงี้ย ติดแล้วติดออกมาแล้วสวยนะคะ ก็ ก็ยังมีที่เก็บไว้ ก็จะเก็บไว้ใส่กระปุกไว้ ก็คือขนตาที่ไอเนี้ยก็เอามาตัด ตัดออกแล้วก็ติดแค่ปลายก็ได้ให้มันแบบไม่ดูเยอะเกินไป เพราะว่าถ้าติดมันทั้งแผงเงี้ย มันจะเป็นแบบแผงเป็นแพรไปเลย แต่มันสวยนะ เวลาออกงานอะไรเงี้ย แล้วถูกด้วย แล้วก็ดี แล้วก็ก้านมันนิ่ม ตรงข้างในมันนิ่ม มันไม่แข็งค่ะ ก็มาถึงเพลงนะคะ เพลงแรกที่ชอบฟังนะคะ ก็จะเป็นเพลงนี้ ก็คือเพลง Beauty and a Beat ของ Justin Bieber ที่เอามาร้องเป็นเวอร์ชันอะคูสติกนั่นเอง เพราะมากแก้วชอบมากเลยเพลงนี้นะคะ แล้วก็เพลงที่สองที่ชอบเนาะ ก็จะเป็นเพลงนี้ ของ Lenka Everything at Once
As sly as a fox, as strong as an ox, as fast as a hare, as brave as a bear, as free as a bird, as neat as a word, as quiet as everything. As mean as a wolf, as sharp as a tooth, as deep as a bite.
ก็แค่นี้สำหรับเพลงที่ชื่นชอบสองเพลงนี้ เพลงไทยก็ฟังเนาะ แต่ว่าไม่ได้โหลดมา ก็คือฟังในหนังเพลง แล้วก็ละครที่ชอบตอนนี้ก็ติดพรพรหมอลเวง เพราะว่าติดน้องเมย์มาก น้องเมย์น่ารักมาก เล่นเก่งมาก แล้วก็เล่นได้โตมากๆเลย ก็คือชอบก็เป็นละครที่ชอบ ก็มีอะไรไม่มีอะไรแล้วเนาะ ก็หมดละสำหรับสิ่งที่ชื่นชอบและสาระของเรา ค่ะ ก็ลืมนะคะ เกือบลืมเลย เมื่อกี้นี้ปิดแล้วจะไม่ถ่ายแล้ว คือพูดถึงสิ่งที่ไม่ชอบของเดือนนี้นั่นเอง ก็คือจะเป็นลิปตัวนี้นะคะ อันเนี้ยคือแก้วทำ how to ไปแล้วหลายอันกัน ก็คือเคยทำรีวิวไว้ด้วย แต่ว่าลบทิ้งไปเพราะว่าเจอปัญหา ก็คือไม่อยากให้คนเปิดมาเจอแล้วเจอว่ามันไม่ดีนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เป็นลิปไลเนอร์นะคะ ไม่มีห่อ สามสิบเก้า บาทที่บอกว่าซื้อมาแล้วมันถูก ก็คือตอนแรกอะยังไม่ได้เหลา ต้องพูดไว้ก่อนว่ายังไม่ได้เหลามัน มันก็ใช้ดีใช่ไหม เพราะว่าเขาเหลามาให้แล้วก็ทาสีมันสวยก็จริง แต่ว่าพอเหลาแล้วมันเป็นอย่างเงี้ย เออ เห็นปะ มันแบบเหลาเหลาออกแล้วมันก็แบบหักข้างในมันก็หักหักหัก หักไปเหมือนดินสอแบบโดนอะไรอย่างนี้เลย ก็เลยแบบเป็นที่แบบ เนาะ no comment ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Favorite นะคะ ของเดือนกุมภาพันธ์ของแก้วนะคะ ก็มีเท่านี้ ของก็อาจจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าอาจจะซ้ำๆเดิมๆ ก็ไม่ได้เอามาบอกว่ามันเป็นที่ชื่นชอบ แต่ก็ยังใช้อยู่นะคะ ก็หมดแล้วก็เดี๋ยวลากันไปเท่านี้แล้วกันนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Maybe I love you. Maybe I do.